สวัสดีค่ะ มื้อเที่ยงนะคะของเราวันนี้ นำเสนอ ส้มตำปูปลาร้า แล้วก็ตำถั่วปูปลาร้านะคะ อันนี้จะเป็นผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ แล้วก็ผักกระเฉดหมูกรอบนะคะ อ่า ตามด้วยขนมจีนด้วย แซ่บเวอร์เลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็น ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะคะ หรือว่า ผัดหมี่ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วนึกถึงส้มตำมากๆเลยนะคะ ต้องกินกับส้มตำนะคะ ถึงจะแซ่บเวอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า ผัดซีอิ๊วนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเส้นหมี่ แต่ว่าจริงๆก็เคยกินแบบเป็นเส้นใหญ่ก็อร่อยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นแคบหมูเจนะคะ ก็คือทอดกรอบมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะโดนลมนะคะ อาจจะแบบว่า เหนียวได้ เราต้องรีบใช้สิทธิ์ซะก่อนแล้วนะคะ เป็น แคบหมูที่เจ้านายให้แม่บ้านทำมาให้ทานนะคะ เป็น อาหารกลางวันของพนักงานของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราสั่ง ปลาคัง ต้มยำปลาคังน้ำใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าอันดับแรกขอชมก่อนนะคะ โอ้โห น่ากินมากๆเลย เนี่ยค่ะใส่เห็ดฟางด้วยนะคะ มีคนกลืนน้ำลายแล้ว <laughs> คนกลืนน้ำลายเขาหิวแล้วนะคะอันนี้ แต่ว่าเราขอถ่ายก่อน อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ เป็นผักบุ้งไฟแดง น่ากินมากเลย หิวจัง น้ำลายไหล อันนี้ก็จะเป็นไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าหมูกรอบนะคะ ปกติเขาจะเป็นไข่เยี่ยวม้าเอ่อกับหมูสับนะคะ อันนี้เป็นหมูกรอบเลย แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ